ก็ติดร่มนะครับ
อันนี้มางานบวชหลานชาย
อากาศก็ยังเย็นสบายดีนะครับบรรยากาศตอนเช้า
ตอนนี้ก็กำลังโกน
ที่ฝนเทลงมาเป็นที่แล้งนะครับอากาศไม่ร้อนนะครับ
ผม พากันตัดผม
แดดร่มนะครับเย็นสบายดีนะครับ
นี่ หลานชาย บวช
พ่อนาคเกียรติศักดิ์จันทค่อมนะครับน้องบอลและพ่อนาคสมภพนะครับโพสะอาดนั่นเองนะครับ สองพ่อนาคนะครับ ที่เป็นทำหน้าที่ของลูกผู้ชาย
คุณตา คุณยาย
พระคุณของ
ตา
บิดามารดานะครับ
นี่กับคุณยาย
น้องนะครับ
หน้าขาวอยู่มาลูกหน้าขาวพองวกอยู่ <laughs> โอ้ย
ตั้งใจนะครับ ตั้งอกตั้งใจทำสมาธิ เจริญสติทำสมาธินะครับ เพื่อได้อุทิศตนนะครับสู่เส้นทางพระพุทธศาสนานะครับ ศาสนาพุทธถือว่าเป็นศาสนาหลักของประจำ ประจำชาติไทยของเราและเป็นศาสนาหลักของ ตำบลทางอู
เอาเลยครับเดินเลยเอาหูไว้เอาหูไว้
บ้านพักคนใต้โนนสมบูรณ์นะครับ ผู้ชายทุกคนนั้นเกิดมาต้องได้ทำหน้าที่ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการบวชหรือว่าการเกณฑ์ทหารนะครับ สองหน้าที่หลักๆของลูกผู้ชายนะครับ